สวัสดีค่ะ ช่องตาต้าหาทำนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กส้ม หรือว่าจะเรียกว่าเค้กส้มหน้านิ่มกันก็ได้นะคะ วันนี้จะมาทำขนาด 2 ปอนด์กันค่ะ มาดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ร่อนแป้งลงไปนะคะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยนมสดจืดค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ตามด้วยไข่แดงนะคะ และสุดท้ายค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากันก่อนนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องตีมือมาปั่นกันค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อแป้งเข้ากันดีแล้วก็ละเอียดนะคะ ใช้ความเร็วในการตีตรงนี้ระดับกลางๆพอนะคะ เพื่อที่เนื้อแป้งเขาจะได้ไม่เกิดฟองค่ะ ตีให้ได้เนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำไข่ขาวมาตีเป็นเมอแรงกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะบีบน้ำมะนาวครึ่งซีกลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้เครื่องตีมือตีให้เกิดเป็นฟองหยาบๆนะคะ โดยจะใช้ความเร็วนี้ระดับกลางๆค่ะ ตัวเนื้อไข่ขาวตรงนี้นะคะ ห้ามมีน้ำลงไป แล้วก็ห้ามมีส่วนผสมของไข่แดงลงไปนะคะ แม้แต่ เครื่องตีมือนะคะ ห้ามเปียกน้ำโดยเด็ดขาดเลยค่ะ จะทำให้เมอแรงไม่ฟูนะคะ เมื่อได้ฟองแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทยอยเทน้ำตาลลงไปค่ะ โดยจะแบ่งเทลงไป 3 ครั้งนะคะ แต่ละครั้งนะคะ เราจะปั่นน้ำตาลให้ละลายให้หมดค่ะ เมื่อรู้สึกว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ครั้งที่2และครั้งที่3ลงไปนะคะ เมื่อเราใส่น้ำตาลครั้งสุดท้ายลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะตีเมอแรงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะตั้งยอดตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อตีเมอแรงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะดึงมาดูแบบนี้นะคะ ก็จะตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ ตักเมอแรงผสมกับไข่ที่เราผสมลงไปนะคะ โดยจะทยอยตักเป็น3รอบนะคะ แต่ละรอบเราก็ ค่อยๆตะล่อมแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางค่ะ คนส่วนผสมอย่างเบามือนะคะ ให้เนื้อเข้ากันค่ะ ตักครั้งที่2ก็เหมือนกันนะคะ ค่อยๆผสมอย่างเบามือค่ะ ส่วนครั้งสุดท้ายนะคะ เราจะเทส่วนผสมของไข่แดงลงไปในชามของมือแรงนะคะ เพื่อที่จะเก็บส่วนที่ไข่แดงที่เราคนไม่ถึงตรงก้น เพื่อที่จะได้คนส่วนผสมให้เข้ากันยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆตะล่อมอย่างเบามือเหมือนเดิมค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อละเอียดแบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะมาเตรียมพิมพ์ที่จะใส่กันค่ะ วันนี้จะใช้พิมพ์ขนาด 2 ปอนด์แบบกลมกันนะคะ เมื่อเทเนื้อเค้กลงไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีฟองเล็กๆอยู่นะคะ เราก็สามารถใช้ไม้มาไล่ฟองอากาศแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก่อนเข้าเตาอบเราก็จะมาเคาะเคาะแบบนี้เพื่อไล่ฟองอากาศอีกครั้งค่ะ สัก 2-3 รอบนะคะ ก่อนหน้านะคะเราจะต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ โดยจะใช้ไฟอบอยู่ที่ 170 องศา ไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลา 50-60 นาทีค่ะ โดยไม่ต้องรองน้ำนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อเค้กหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เห็นหน้าแตกนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเพราะว่าเราใช้ไฟแรงในการอบ แล้วก็ไม่ได้รองน้ำค่ะ และอีกอย่างนะคะ เราก็จะมาตัดเนื้อเค้กออกทีหลังค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาทำส่วนผสมของซอสส้มกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มเข้มข้นค่ะ น้ำส้มตรงนี้จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบและความเข้มข้นเลยค่ะ ต่อด้วยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากันค่ะ ให้พอน้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าแป้งตรงนี้ละลายหมดดีนะคะ ไม่จับกันเป็นก้อนแล้วค่ะ เมื่อคนจนแป้งละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราไปตั้งบนไฟกันนะคะ โดยจะใช้ไฟที่อ่อนๆ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่คนตลอดนะคะ จะทำให้เนื้อแป้งเขาจับตัวกันเป็นก้อนๆได้ค่ะ และก็อาจจะทำให้ส่วนก้นเกิดการไหม้ได้นะคะ เมื่อคนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวแป้งจะเหนียวขึ้น แล้วก็จะเห็นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ปิดเตาแก๊สค่ะ แล้วก็ยกลงมาด้านล่างนะคะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เนยละลายจนหมดนะคะ เมื่อคนส่วนผสมกับเนยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มสีส้มลงไปค่ะ โดยจะหยดสีส้มลงไปนะคะ ประมาณ 3-4 หยด ให้ได้สีส้มที่สวยงาม หรือตามความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้สีกับเนื้อซอสส้มเข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ซอสส้มที่สีส้มสวยงามตามความต้องการแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาตัดแบ่งตัวเนื้อเค้กกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาตัดเป็น2ชั้นนะคะ โดยจะตัด ตรงกลางแล้วก็ส่วนหน้าของเนื้อเค้กค่ะ เมื่อตัดส่วนกลางแล้วนะคะ เรามาตัดตรงส่วนหน้าเค้กกันค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนกลางมาทาซอสส้มกันค่ะ ค่อยๆทาลงไปแบบนี้ให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าซอสส้มเลอะลงไปตรงขอบๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทาตรงขอบๆตัวเค้กกันด้วยค่ะ เมื่อทาซอสส้ม1ชั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำอีกชั้นหนึ่งมาประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำซอสส้มมาทาส่วนหน้าตรงนี้ให้ทั่วเลยนะคะ รวมถึงทาขอบๆของตัวเค้กด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ซอสส้มสูตรนี้จะเป็นสูตรที่กำลังดีเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อซอสเนี่ยจะไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่ข้นจนเกินไป เวลาเราตกแต่งหน้าเค้กแบบนี้ก็จะได้ออกมาสวยงามเลยค่ะ เมื่อทาซอสทั่วแล้วนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้าง ก็จะนำพลาสติกใสนะคะ มาหุ้มตรงขอบๆ เพื่อกันเขาก่อนเข้าตู้เย็นนะคะ กันเขาจะไหลเยิ้มออกมาเลอะนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำส้มนะคะ มาตกแต่งหน้าตามความชอบเลยค่ะ เนื้อส้มที่ใช้ตกแต่งหน้าเค้กวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อส้มกระป๋องค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามแมคโครหรือว่าตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ เมื่อตกแต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วนะคะ สามารถนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ โดยใช้อุณหภูมิปกติเพื่อให้หน้าเค้กเซ็ตตัวยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถนะคะทำขายแล้วก็ตกแต่งเป็นเค้กวันเกิด แล้วก็ใส่กล่องแบบนี้ตามความสวยงามได้เลยค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ